Arsenal Siam เปิดรับพรีออเดอร์เสื้อ Third Kit สีดำทองราคา 690 บาท สามารถสกรีนชื่อกับเบอร์ได้เลยครับ รายได้หลังหักใช้จ่ายก็สมทบทุนโครงการพี่พ้องให้น้องอิ่ม ที่จะเลี้ยงอาหารน้องๆประจำปีครับณโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ 25 พฤษภาคม 2568 ครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook ของ Arsenal Siam ครับ Arsenal Siam สวัสดีครับผมเจอกันใน Arsenal Arena ครับ Match Talking Point สำหรับเกมที่ Arsenal บุกไปเจอกันกับทีม Manchester United ในศึกฟุตบอล premierleague อังกฤษครับในเกมที่ 19 ของ Arsenal แต่ว่าเป็นเกมที่ในเกมที่ 28 ของปืนใหญ่แต่ว่าเป็นสัปดาห์ที่ 29 ของ premierleague อังกฤษนะครับจากผลของการเสมอดังกล่าวนะครับทำให้ Arsenal ตอนนี้เนี่ยยังคงรั้งอันดับ 2 นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรแต่โอกาสในการคว้าแชมป์ของลิเวอร์พูลก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลนำ Arsenal อยู่ 15 คะแนนเกมหน้าลิเวอร์พูลจะเตะบอลคาราบาวครับแต่ว่า Arsenal จะต้องเจอกันกับเชลซีเล่นในบ้านก็อาจจะทำให้แต้มเท่าเดิมแต้มขยับมาเหลือ 14 หรือว่าแต้มเหลือเพียงแค่ 12 ก็แล้วแต่แต่ว่าสถานการณ์ต่างๆตอนนี้ลิเวอร์พูลเหลือเพียงแค่ 5 เกมในมือถ้าชนะรวดเสร็จปุ๊บก็จะการันตีแชมป์ premierleague อังกฤษไปเลยนะครับดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปของปืนใหญ่คือก็เตรียมรับแรงกระแทกดีกว่าเพราะว่ามันไม่ใช่แค่แฟนบอลลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะทีมอื่นเขาก็แซวมาแล้วก็เรื่องของโอกาสในการจะจบในอันดับ 4 ของ Arsenal อันนี้เป็นจุดที่ต้องโฟกัสมากขึ้นกว่าอีกด้วยนะครับก่อนไปสู่เรื่องราวของเรานะครับก็เหมือนเดิมเลยครับกับเราเปิดพรีออเดอร์เสื้อสีดำทองนะครับ Arsenal Siam Third Kit นะครับโดยให้คุณสามารถสกรีนเบอร์แล้วก็ชื่อได้นะครับราคา 690 บาทครับรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะครับก็จะสมทบทุนโครงการพี่พ้องให้น้องอิ่มนะครับซึ่งปีนี้เราจะเลี้ยงที่โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันที่ 25 พฤษภาคมนะครับมีหลายท่านอยากจะมาร่วมงานของเราอยู่ในใกล้ๆผมจะประกาศแจ้งให้ทราบอีกทีครับใครสนใจติดต่อที่กล่องข้อความของ Arsenal Siam ในแฟนเพจ Facebook ได้หรือว่าพิมพ์ด้านล่างนะครับผมจะส่งลิงก์ไปให้แล้วกันนะครับโอเคมาดูกับตารางคะแนน premierleague อังกฤษแล้วกันครับหลังจากเมื่อคืนนี้มันเกิดการเสมอขึ้นมาระหว่าง Arsenal กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมขำอย่างหนึ่งคือแฟน Arsenal ก็จะว่าให้ทางทีมแบบหนึ่งแฟนแมนยูก็จะไปบ่นให้กับทีมตัวเองอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติแล้วกันนะครับทำให้ตอนนี้ครับเรื่องของแชมป์เราคุยตั้งแต่เมื่อจบเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้วว่าโอกาสมันยากแล้วว่ามัน มันไม่ไหวแล้วโอกาสมันน้อยเหลือเกินนะครับดังนั้นก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเราก็ไปโฟกัสที่บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแต่ว่าเรื่องของ top 4 อันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจมากกว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมได้เห็นข่าวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า โอกาสที่ premierleague อังกฤษเนี่ยจะได้โควต้าในการเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าจาก 4 ทีมเป็น 5 ทีมมีความเป็นไปได้สูงมากเพราะว่าค่าสัมประสิทธิ์ของทีมใน premierleague อังกฤษที่เล่นในบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมันสูงนะครับเหมือนจะเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 ประมาณนี้ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นแล้วนะครับจะทำให้ premierleague นั้นจะมีทีมไปเล่นใน UCL ทั้งหมดด้วยกัน 5 ทีมแต่ว่าเดี๋ยวรอให้มันสรุปช่วงจบฤดูกาลแต่ปัจจุบันนั้นเรามาดูที่อันดับ 4 กันก่อนนะครับอันดับ 4 ตอนนี้เป็นเชลซีเนาะ49 คะแนนอันดับ 5 ก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ซิตี้ก็แพ้กับทีม Forest 1-0 ส่วนเชลซีก็ชนะเลสเตอร์ 1-0 นะครับทำให้อันดับ 4 นี่ก็ลุ้นกันแบบสนุกเลยนะครับตารางล่าสุดก็คือว่าพอดูที่อันดับ 6 เนี่ยไบรตันมีอยู่ที่ 46 วิลล่าอันดับ 7 เนี่ยมีที่ 45 บอร์นมัธนิวคาสเซิลมีอยู่ที่ 44 เท่ากันแล้วยังมีฟูลแลมที่อาจจะ ค่อยๆแรงขึ้นมาได้หรือก็ง่ายๆคือในโควต้าสุดท้ายของอันดับ 4 มันน่าลุ้นกันสนุกเลยและถามว่าอาร์เซนอลนั้นมีโอกาสยังไงกันบ้างอันดับแรกครับมาดูที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ซิตี้แข่งไป 28 เกมมีอยู่ที่ 47 คะแนนส่วนอาร์เซนอล แข่งเท่ากันครับมีอยู่ที่ 55 คะแนนดังนั้นคะแนนตอนนี้มันห่างกันอยู่ที่ประมาณ 8 คะแนน 8 คะแนนหมายความว่าเราตีไปประมาณ 3 เกมนะครับอาร์เซนอลนั้น ต้องเล่นประมาณ 7 เกมชนะรวดอาร์เซนอลจะการันตีในการไปจบในอันดับ 4 ซึ่งผมเชื่อว่าเดี๋ยวพอ เดือนเมษายน นักเตะเราจะกลับมา มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากกับเกมต่างๆในมือแล้วทีมอย่างแมนซิตี้ทีมอย่างไบรตันก็ต้องขับเคี่ยวกันก็ต้องมีจังหวะที่มันผิดพลาดกันได้นะครับผมคิดว่าการจบใน top 4 ไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเราจะจบที่อันดับ 2 อันดับ 3 เนี่ยผมก็คิดว่าเราน่าจะอยู่ที่อันดับ 2 แหละคงจะไม่ตกไปถึงอันดับ 3 หรืออันดับ 4 อะไรอย่างนั้นนะครับแต่ว่าก็ต้องเดี๋ยวดูกันไปยาวๆฝั่งของแมนยูไนเต็ดครับเพื่อนหลายคนถามถึงเข้ามาตอนนี้แมนยูรั้งที่อันดับ 14แมนยู 14 เนี่ย โอ้โห ไม่รู้ว่าแมนยู จะเร่งเครื่องทันขึ้นมาจบในกลางตารางได้ไหมสถานการณ์ของแมนยูเองในศึกยูโรปาลีกเกมแรกก็คือเสมอกันกับเรอัลโซเซียด1-1นะครับเกมที่ 2 ก็คือต้องดูว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ต้องยอมรับว่าโอ้โห มันเขาเรียกว่า premierleague อังกฤษนี่คือ มันเปลี่ยนไปชัดเจนมากการลุ้นแชมป์ไม่สนุกแล้วครับ แต่ที่สนุกกว่าก็คือเรื่องของการเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับอันดับ 4 แล้วก็บอลยูโรปาลีกต่างๆถ้านิวคาสเซิลน่ะไม่ได้จบในการไปเล่นในบอลยุโรปก็เตรียมดูการขายนักเตะหลายคนออกจากทีมโดยเฉพาะตัวของอเล็กซานเดอร์อิซักซึ่งเมื่อคืนทั้งแมนยูทั้งอาร์เซนอลถ้าได้อิซักมาผมว่าจบสักทีม ได้หมดเลย นะครับก็เราก็คงต้องไปโฟกัสกับ UEFA Champions League เพราะเหมือนที่บอกแล้วนะครับว่าถ้าเกมหน้าเราเจอกับ PSV เราชนะผ่านเข้ารอบก็เป็นลุ้นว่าทีมที่ต้องเจอในรอบ 8 ทีมคือใคร ระหว่าง เรอัลมาดริดหรือว่าแอตมาดริดถ้าซาก้ากลับมามันก็จะ perfect ไปเรื่อยๆเนาะโอเค ไปดูเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาดีกว่า เนื่องจากว่าเมื่อคืนก็หลังเกมก็ไม่ไหวแล้วครับดึกแล้วช่วงนี้ผมก็ค่อนข้างยุ่ง ถ้าใครที่เห็นใน Facebook หรือว่าใน Story ใน IG ผมช่วงนี้ผม กำลังอัดงานที่เรียกว่า เชียงใหม่บ้านฉันเป็นโปรเจกต์ของผมเองเป็นการคุยคำเมือง ซึ่งประมาณอีกสักสัปดาห์หน้าก็จะมีช่อง นะครับช่องออกมาแล้วเป็นผมอะถ้าเจอผมแล้วเป็นคุยคำเมืองก็คือเป็นรายการที่ผมกำลังทำอยู่ มันเป็นโปรเจกต์ที่ทำขึ้นมาเพราะว่าพอกลับมาอยู่บ้านอะว่ารู้สึกว่าจะทำอะไรที่บ้านหน่อยหนึ่งก็เลยอะไรขึ้นมา ซึ่งช่วงนี้ก็จะยุ่งมากกับการ ดิว แขกรับเชิญที่เป็นคนเชียงใหม่หรือว่าคนในพื้นที่แล้วคุยคำเมืองแล้วก็ไปสร้างชื่อเสียงอะไรเงี้ยอย่างล่าสุดที่เราไปสัมภาษณ์น้องปาล์มมาทัดลูกหนัง ผมเพิ่งรู้ว่าปาล์มแม่งแบบ มีวิธีการทำงานยังไงบ้างนะครับก็แบบโอ้โหเซอร์ไพรส์หลากหลายอย่างเหมือนกัน นะครับก็เลยจะค่อนข้างวุ่นแล้วสุดสัปดาห์นี้ผมต้องไป หัวหิน เพราะว่า คือพอกลับมาทำงานที่บ้านใช่ไหมก็จะมีเรื่องของผมมันเป็นสื่อในเชียงใหม่อยู่ละนะครับอยู่นี่แล้วก็เขาแอร์เอเชียก็จ้าง ให้แบบรีวิวเส้นทางการบินกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็ไปกัน ก็จะวุ่นวายหน่อยช่วงนี้ต้องขออภัยที่งานออกมาไม่ได้ เยอะนะครับแต่ถ้าดูจากการติดตามดูช่องวิวแล้วอาจจะไม่เยอะเพราะว่าผมเองก็ผลิตงานออกมาให้ทุกคนได้ดูตลอดอยู่แล้วนะครับก็ไม่เป็นไรเข้าใจกันได้กับสถานการณ์ของทีมในตอนนี้ สู่เกมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเนื่องจากว่า มันผ่านมาแล้วอารมณ์ในเกมมันก็อาจจะ drop ไปคือถ้าถามผมอะผมต้องบอกว่า จริงๆกับการดูบอลของผมตอนนี้ผมทำใจไว้แล้วว่าแชมป์คงไม่ได้ละก็คือจะดูแบบชิลๆไม่ได้ซีเรียสแล้ว แต่เข้าจริงๆเวลาดูเกมก็คือเราต้องการให้ทีมของเราชนะอยู่แล้ว แต่ว่าในเมื่อมันทำไม่ได้ ก็ต้องมาดูสาเหตุวิธีการต่างๆ ว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไง ไปที่รายชื่อผู้เล่นของเรา 11 ตัวจริงนะครับ คือเราได้คุยกันไปก่อนหน้านี้แล้วว่ามันมีโอกาสมากที่มาร์ตี้จะหายเจ็บกลับมาเจอกันกับทีมเชลซี ซึ่งวันนี้มาร์ตี้เองก็มานั่งสำรองให้กับทีมเรา มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ line up ของเราก็คือยังคงเป็น11ตัวจริงเหมือนเดิม โกก็เป็นดาวิดรายาเซนเตอร์เป็นมาร์กเยสซาลิบา แบ็คขวาไว้ แบ็คซ้ายมาเนี่ยนี่เป็นตัวของริคาโดคาลาฟิโอรีนะครับ ปาเต โอเดกาดไรส์ กลางแล้วก็หน้าเป็นวาเนรี่เมริโนแล้วก็ทรอสซา นะครับ คือเป็นแบบเดิมเป็น step เดิมเลย แล้วก็ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเห็นแล้วว่า พอเมโนลงเล่นให้กับอาร์เซนอลมากๆถึงแม้ว่าเขาจะมีการเคลื่อนที่อะไรพวกนี้ที่ดีก็จริง แต่มันขาดความเฉียบคมเหมือนเดิม แล้วพอเราจะมองถึงคนที่จะลงมาเป็นเกมมันก็ไม่ค่อยมีแล้ว มันเป็น มาตั้งหลายเกมแล้วไม่ใช่แค่เกมนี้เกมแรกนะครับ ผมถึงเชียร์ว่าเฮ้ยผมอยากให้เอาอื่นลงมาเล่นก่อน แล้วก็เอาเมโนลงมาช่วงหลังนะครับสำรองก็คือมีมาติเนลี่นั่งอยู่ ครึ่งแรกนะครับ อาร์เซนอลมีโอกาสในการเล่นมีโอกาสในการทำประตูมีโอกาส อะไรพวกนี้เยอะมากผมชอบวิธีการชิ่งบอลของพวกเรา คือเมื่อวานเนี่ยโอเดกาดสำหรับผมโอเดกาดโอเคเลยนะครับครึ่งแรกคุณจะเห็นว่าโอเดกาดสร้างสรรค์เกมได้เยอะจังหวะการ พาตัวเองไปอยู่ระหว่างลายของแนวรับของแมนยูซึ่งแมนยูเองพยายามจะปิดพื้นที่แดนกลางของอาร์เซนอลแต่ก็อาร์เซนอล ก็บุกตะลุยแล้วการเชื่อมเกมจังหวะ 1-2 ที่ชิ่งระหว่างกันและกันไปถึงจังหวะของการจบสกอร์ผมรู้สึกผมประทับใจกับวิธีการจ่ายบอลเรื่องพวกนี้มากเลย นะครับแต่ว่าเราจบไม่ลงเราจบกันไม่ได้ทั้ง การผ่านเข้าไปสู่ในพื้นที่กรอบเขตโทษ จังหวะสุดท้ายของเราอะไรพวกนี้มันไม่มีคนที่คอยจบข้างในแม้ว่าเมริโนจะพาตัวเองเข้าอยู่จุดนั้นก็จริงแต่กลับไม่ได้ เปรียบมากเพราะแมนยูเองเล่นหลังสามแล้วก็ปิดพื้นที่อะไรของเราทั้งหมด เราจึงเห็นว่าเราเนี่ยพยายามที่จะเล่นโดยการบอลออกข้างแล้วก็ตบบอลเข้ามาข้างในเหมือนกับประตูที่ตีเสมอของดิคเคนไรซี่นะครับพอบอลออกข้างเสร็จปุ๊บแมนยูเองก็ต้อง ลงไปปิดพื้นที่แล้วก็ออกข้างดังนั้นตรงกลางของแมนยูก็จะมีปัญหาก่อนที่จะตบเข้ามาให้กับไรซ์ยิงประตูโดยรวมแล้วผมคิดว่าจริงๆในครึ่งแรกผมชอบเลยนะครับที่อาร์เซนอลเล่นได้กันแบบนั้นมันโอเคเลยมันดูดีเลยนะครับมันไม่ได้แย่รับเสียงชมกันพอสมควรกับวิธีการเล่นแต่ การจบสกอร์ก็เป็นเรื่องที่เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันทำไม่ได้ นะครับนี่คือเป็นปัญหาของเราซึ่ง ก็ทำใจไว้แล้วตั้งแต่แรกนะครับสุดท้ายมันก็มีประตูที่โดนยิงก็คือจังหวะที่โดนลูกฟรีคิกเข้าไปซึ่ง ก็มีการเปิดเผยว่าทำไม มันมีอยู่2จุดที่มีการพูดกันอันดับแรกก็คือการยืนตำแหน่งของดาวิดรายาว่าทำไมรายาถึงยืนค่อน ไปทางฝั่งนู้น มันไม่ควรจะยืนค่อนไปทางฝั่งนู้นเยอะ ผมมองอย่างนี้นะครับว่าจังหวะที่รายายืนตรงนั้นน่ะเขาเหมือนเขากำลังพยายามจะสั่งการอยู่ยังไม่เสร็จเลยแต่ผู้ตัดสินก็เป่าแล้วแล้วเขาก่อนที่จะเตะเขาก็ขยับมาประมาณก้าวหนึ่งละแต่ว่ามันปิดมุมมันกระโดดปิดมุมไม่ทันแล้วก็ได้โดนยิงประตูไปซึ่งถามว่ารายาผิดตรงนั้นไหม คือก็บอกไม่ได้ไม่เต็มปากผมว่าคิดว่าเขากำลังพยายามจะจัดทางอยู่ว่าจะยังไงสองก็คือเรื่องของเนี่ยครับ การยืนปกติต้องยืนอยู่10หลาใช่ไหม แต่วันนี้มันกลับไปยืนอยู่ที่ 11.2 หลาซึ่งถามว่าอาร์เซนอลตั้งกำแพงเองไหมคำตอบคือไม่ใช่ครับ อาร์เซนอลตั้งแล้วแต่ว่า คือเอาอย่างนี้ มันคือการขยับของบรูโน่ เฟอร์นันด์สด้วยมันคือการที่ผู้ตัดสินก็บอกให้ขยับตามแล้วก็ไม่ได้ดูตรงนี้ด้วยดังนั้นการยืนตำแหน่งเนี่ย มันเลยผิดไป นะครับเหมือนกับที่มิเกต้าให้สัมภาษณ์ว่ามันเป็นความฉลาดของนักเตะของผู้เล่นซึ่งพอเล่นมีความฉลาดทำแบบนี้แล้วผู้ตัดสินเองก็ไม่ได้ตามจังหวะอะไรเงี้ยก็เลยทำให้การปิดมุมการยืนตำแหน่งของอาร์เซนอลมันผิดเพี้ยนไป นะครับก็ ก็ต้องบอกว่าจะคงไม่เป็นการโทษแล้วกัน เพราะว่ามันก็เป็นเกมจังหวะเกมที่มันเกิดขึ้นไปอย่างนั้นมันคือไหวพริบของนักเตะ ที่มันเกิดขึ้นถามว่าทำไมอาร์เซนอลไม่ทักท้วงก็ถามว่าอาร์เซนอลทักท้วงก็โดนใบเหลืองหรือเปล่า นะครับดังนี้มันก็เลยเป็นอะไรแบบรู้สึกว่าวันนี้ผู้ตัดสินเองก็ ฝั่งของแมนยูก็บอกปาเต้ทำไมไม่มีใบเหลืองเลย นะครับทั้งศอก ทั้ง เตะ อะไรเงี้ยทำไมไม่มีแต่มันก็จะมีจังหวะอย่างเช่นว่าฮอยอย่างลินเดลอฟ ไปบีบใส่ เมริโนหรือจังหวะเล็กๆย่อยๆอื่นๆที่ผมรู้สึกว่าวันนี้ผู้ตัดสินค่อนข้างปล่อยเกมเยอะแต่ว่าไม่ได้ปล่อยข้างเดียวนะปล่อยเกมทั้งสองฝั่งให้มันไปของมันแต่อย่างเงี้ยจังหวะที่มันเป็นประตูอะ ซึ่ง ก็ถูกวิจารณ์เหมือนกันในรายการ Match of the Day แต่ประเด็นก็คือว่าก่อนที่จะถึงจังหวะนี้ ความผิดพลาดของนักเตะอาร์เซนอลที่ทำให้เป็นจุด ฟรีคิกก็ต้องยอมรับว่าเราเองก็พลาดด้วยเหมือนกันอย่างแรกนะอย่างแรกแล้วแมนยูเขามีตัวยิงฟรีคิกแล้วเราก็มีตัวเรามีจุดที่เราได้ฟรีคิกเช่นกันแต่เราทำไม่ได้ ผมคุยเรื่อยๆเลยว่าเราไม่มี ตัวยิงฟรีคิกดีๆเลยอะ จำได้ไหมครับว่าประตูสุดท้ายที่อาร์เซนอลยิงลูกฟรีคิกเข้าเนี่ย คือประตูไหน อ่ะลองเม้นเข้ามาลองเม้นเข้ามา มีแค่ประตูเดียวครับแล้วคนยิงก็คือโอเดการ์ด แล้วก็ก่อนหน้านู้นก็จะกลายเป็นอเล็กซองลากาแซตพวกนั้นไปแล้วนะครับเผื่อใครจำกันได้ลองเม้นเข้ามาว่าเป็นประตูที่ยิงทีมไหนแล้วกันซึ่งมันนานมากแล้วครับอาร์เซนอลไม่มีตัวยิงฟรีคิกแบบ จบแบบอะไรพวกนี้เลยครับแล้วซึ่งผมอยากจะให้มันมี เราควรจะมีตัวสักตัวหนึ่งที่แบบว่า เล่นฟรีคิกได้เพราะว่ามันคือการตัดสินเกมอย่างเกมวันนี้ครับแมนยูครึ่งแรกแมนยูแทบจะไม่มีอะไรเลย แมนยูนั้นอาศัยเกมโต้กลับโต้กลับโอกาสในการทำประตูของแมนยูเยอะมาจากเรื่องของลูกโต้กลับทั้งนั้นเลยแต่ถ้าหากว่าครองเกมสู้กับอาร์เซนอลแมนยูก็ไม่ได้อาร์เซนอลเองด้วยซ้ำที่แบบว่ามีสถิติครึ่งแรกดีกว่าเหนือกว่าทุกอย่างเลยครับยิงมากกว่ายิงตรงกรอบมากกว่าจับบอลในกรอบเขตโทษมากกว่าจ่ายบอลใน final third มากกว่าการจ่ายบอลตรงตัวมากกว่าเปอร์เซ็นต์จ่ายบอลสำเร็จคืออาร์เซนอลมีสถิติทุกอย่างหมดเลย แต่อาร์เซนอลจบไม่ได้ถ้าว่าอาร์เซนอลจบลงเสร็จปุ๊บบางทีเกมไม่เป็นแบบนั้นแล้วพอแมนยูได้ประตูออกนำ 1-0 เริ่มต้นครึ่งหลังมาโมเมนตัมมันเปลี่ยนไปที่แมนยูแมนยูเปิดเกมใส่อาร์เซนอลแล้วก็มีโอกาสได้ประตูอีกหลายครั้งทั้งมาราซุยทั้งคนนั้นคนนี้ ซึ่งแต่แรกเองก็เซฟเซฟเซฟมากยิ่งครึ่งหลังเห็นชัดเจนว่าเมื่อโมเมนตัมมันไปอยู่ทางฝั่งของแมนยูแล้ว อาร์เซนอลเองก็พร้อมพังได้เสมอครับ ถึงแม้ในใจผมจะคิดว่าเฮ้ยมันก็มีโอกาสนะเว้ยเพราะว่าแมนยูเองเขาเปลี่ยนเอาเจ้าอาเดนเฮเวนลงมาแทนยูโรที่มีอาการบาดเจ็บมันก็เอ้ยมีโอกาสนะเว้ยที่อาร์เซนอลจะเอาขึ้น แต่ ผมชมเลยนะว่าเฮเว่นเนี่ยพอมาถึงสถานการณ์ตรงนี้จริงๆทำได้ดีหลายคนจะบอกเพราะมันไปเจอกันกับมาร์ติเนลลี่ไงมันไม่ใช่แค่การเจอกับมาร์ตี้อย่างเดียวครับถ้าเรามาดูในบริเวณกรอบเขตโทษนะครับจังหวะการบล็อกจังหวะการอะไรของเขาเนี่ยเขาก็ทำได้ถือว่าเสมอตัวนะโอเคอาจจะมีการถกเถียงเรื่องของลูกแฮนด์บอลที่เขาโหม่ง แล้วก็บอลไปโดนมือของเขาอะไรพวกนี้อยู่แต่ว่าเมื่อผู้ตัดสินไม่ให้ก็คือตามนั่นแหละ นะครับแต่ถ้าพูดถึงความน่าเสียดายผมเสียดายเจ้าเฮเว่น เพราะเราได้เห็นแล้วว่าตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาเขานิ่งมาก คือเป็นความนิ่งที่แบบแหม ถ้าเอามาเป็นเซนเตอร์สำรองแทนกราเบียลก็จะเป็นอะไรที่ดีแต่เข้าใจได้ว่าน้องพอไปอยู่แมนยูน้องก็มีโอกาสประเดิมชุดใหญ่ได้เร็วยิ่งขึ้นก็อันนี้ก็ไม่ว่าแล้วกันแต่ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายทีเดียว นะครับแล้วก็มิเกลก็บอกว่าเราก็ต้อง move on กับเรื่องนี้ไป นะครับฝั่งของมาร์ตี้นะครับวันนี้ จริงๆตอนแรกที่มีโอกาสยิงจังๆก็เอ้ยมาร์ตี้เอาเว้ยมาเว้ยนะครับจังหวะการซ้ำลูกนั้นที่มันไปชนคานแล้วก็ล้ำหน้าก็ว่าต่อไปแต่ว่าอย่างน้อยการที่มีมาร์ตี้อยู่ครับมันมีความ อันตรายขึ้นมันมีความน่าสบายใจขึ้นอย่างน้อยว่าโอเคมาร์ตี้ถึงแม้ว่าปีนี้ฟอร์มจะ drop ฟอร์มจะไม่ดีแต่จังหวะของการทะลุทะลวงจังหวะลูกยิงผีจับยัดอะไรของเขาบางทีมันก็เป็นประตูได้มันก็ดีขึ้นนะครับแต่ว่าเขาเพิ่งหายเจ็บกลับมาดังนั้นก็เลยไม่ได้คาดหวังอะไรกับมาติเนลลี่เยอะ แต่ที่ต้องดูต่อไปคือเกมหน้าเนี่ยถ้าหากว่ามาร์ตี้ลงเล่นเป็นตัวจริงได้มิเกลต้าจะปรับทัพยังไงมากกว่าทีนี้ไปที่วานเนรี่ครับเมื่อวานเนี่ยเห็นชัดเจนว่าวานเนรี่เล่นไม่ออก คือเราอาจจะคาดหวังว่าวานเนรี่เนี่ยเล่นให้กับทีมได้แบบเล่นได้ดีกว่าอะไรเงี้ยแบบเป็นตัวความหวังได้แต่ความสม่ำเสมอเป็นตัวสำคัญเมื่อวานวานเนรี่เองจังหวะจาก การจ่ายจังหวะการตัดสินใจหลายๆอย่างรู้สึกว่าช้าไปหนึ่งจังหวะหนึ่งจังหวะเขาถึงตัวทันตลอดเลยนะครับดังนั้นก็เลยโดนเปลี่ยนตัวออกไปนะครับดังนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเมื่อวานเนี่ยอาร์เซนอลเอง มันไม่มีตัวที่ทำให้เราสามารถทะลุขึ้นไปถึงจังหวะของการทำประตูอะไรเลยแล้วพอแมนยูเองปิดพื้นที่ต่างๆนะครับวานเนรี่เองก็ยังเคลื่อนที่ได้ไม่เยอะถ้าเขาเคลื่อนที่ได้ดีกว่านี้ผมคิดว่ามันก็อาจจะสร้างสรรค์เกมได้เยอะขึ้น นะซึ่งโดยรวมแล้วอ่ะเข้าจริงเมื่อวานที่ผ่านมามันเป็นเกมที่แบบ มันเป็นเกมคนละครึ่งอย่างนี้ดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่าถ้าอาร์เซนอลสามารถทำประตูได้ตั้งแต่ครึ่งแรกทุกอย่างก็จบไม่มีปัญหาแต่อาร์เซนอลไม่ได้ไงเมื่ออาร์เซนอลไม่ได้แมนยูได้ประตูออกนำเสร็จปุ๊บโมเมนตัมแมนยูมาแล้วก็เกือบได้ประตูนั่นนี่อีกหลายๆครั้ง นะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ครับเพราะว่าอาร์เซนอลเองก็ทั้งนักเตะอย่างเดคเคนไรส์ก็ช่วยเซฟนะ อย่างลูกนี้นี่คือเห็นไหมครับเมริโน่เนี่ย คุณจะเห็นว่าหลังๆมาเมริโน่นั้นวิ่งพล่านทั่วสนามเลยผมเห็นทางการวิ่งขึ้นมาอยู่ทางฝั่งขวาก็มี สูตรของอาร์เซนอลเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับถึงแม้ว่ามิเกลเมริโน่จะเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าในการยืน formation ก็จริงแต่วิธีการเล่นจริงๆที่ผมดูแล้วเนี่ยผมพบว่า หลายๆ ครั้งเมริโนเองจะ drop ลงมาแล้วก็ให้เดคเคนไรส์สอดขึ้นไปข้างบน มันเหมือนกับเขาเล่นเป็น false nine กับเคลื่อนที่อารมณ์ของคายฮาวเวส แต่ในแง่ของสัญชาตญาณของการเล่นของการเคลื่อนที่อ่ะมันไม่ใช่เป็นเล่นแบบกองหน้า มันเล่นเป็นเหมือนกับมิดฟิลด์เบอร์ 8 อะไรพวกนี้มากกว่า ถ้าเป็นคายฮาวเวสคือเขาจะรู้ว่าเขาจะต้อง อยู่ในกรอบเขตโทษ และหาโอกาสในการทำประตูตลอด ซึ่งเมโนเมื่อวานนี้คือวิ่งวิ่งพลาดวิ่งไปทั่วเลย นะครับ ในการบุกของอาร์เซนอลเราจะเห็นว่าอาร์เซนอลนั้นจะให้ทีมเนี่ยไปอยู่ในกรอบเขตโทษเยอะมาก เพื่อที่จะหาโอกาสในการโหม่งในการเล่นลูกกลางอากาศ ขนาดเคนเนที่ก็โดนเปลี่ยนตัวออกเปลี่ยนตัวเข้าแล้วก็เอาปาเตออกไป เพื่อเอาเทียนี่มาเล่นเป็นลูกเปิดโดยเฉพาะ มันมีลูกหนึ่งของเทียนี่ที่เปิดเข้าไปแล้วก็น่าจะเป็นทรอสซามั้งได้ยิงก่อนที่มันจะออกเสาสองไปอย่างเงี้ยมันมีจังหวะของการเปิดของการเล่นลูกครอสหลายครั้ง แต่ว่าเราก็ยังหาจุดพวกนี้ไม่ได้ขณะเดียวกันลูกเตะมุมของเราก็เหมือนกับเขาก็แก้ทางมา เขารู้อยู่แล้วว่าอาร์เซนอลนั้น มีลูกเตะมุมอันตราย เขาก็ต้องหาวิธีการหยุด ซึ่งจุดเนี้ยครับก็จะเป็นจุดที่แบบกลับกลายเป็นว่าอาร์เซนอล ที่เคยมีความอันตรายจากหลาย ๆ จังหวะก็ค่อย ๆ หายไป แต่จุดที่มันยังดีกับทีมเราก็คือจังหวะการลูกเซฟของรายาโอ้โหวันนี้ รายาเซฟเยอะแยะเซฟจากการยิงของ ด้วยเท้าของมาจากมาราซูอีใช่ไหมลูกที่ บูโน่เฟอร์นันส์ยิงมาไปเซฟจังหวะแรกบอลกำลังจะปิ้นเข้าก็ ไปเอาออกอีกนะครับ คือเซฟอุตลุด มากๆนะครับ คือแบบ การที่อาร์เซนอลโดนแบบนี้ครับ การที่ผู้รักษาประตูถูกพูดถึงเยอะๆ มันคือสัญญาณที่ไม่ดี นะครับเจอร์เกนคล็อปเคยให้สัมภาษณ์ว่าการที่ผู้รักษาประตู ได้ Man of the Match หมายความว่ามันคือสัญชาตญาณไม่ดีแล้วว่าคู่แข่งมีโอกาสยิงจังๆจังๆแบบนี้มันคือเรื่องของเกมรับที่มีปัญหา แต่ก็เข้าใจได้ว่าเมื่อวานเนี่ยอาร์เซนอลเองก็เปิดเกมบุก เปิดเกมรุกเป็นหลัก แล้วก็แมนยูก็อาศัยการ เล่นลูกโต้กลับ เราจะเห็นว่าจังหวะลูกทุ่มของอาร์เซนอลหลายครั้งผิดพลาดกัน เมื่อวานเนี่ยอาร์เซนอลไม่ละเอียด ไม่นิ่ง เหมือนจะเร่งจังหวะกันไปแบบเป็นจุดเป็นทุกอย่างเลยครับ รู้สึกว่าแบบทุกคนเร่งกันไปทั้งหมดเลย นะครับ แล้วก็เลยทำให้ทีมเราแทนที่จะเป็นประตูได้ประตูมาก็เลยเป็นแบบโดนแมนยูนั้นโต้กลับอะไรพวกนี้ออกมานะครับ ดังนั้นถ้าพูดกันแบบกลางๆเมื่อวานเลยนะครับ เกมที่อาร์เซนอลเจอกันกับแมนยูมันคือ เกมแห่งศักดิ์ศรีครับ สมศักดิ์ศรีครับสำหรับผมนะครับ มัน โอเคครับ ในแง่ของความรู้สึกมันอาจจะ fail fail ว่าทีมเราทำได้แค่นี้หรือเปล่า ทำได้แค่นี้เองเหรออะไรเงี้ยแต่ในความเป็นจริงคือ มันก็คือบ้านของแมนยู พวกเขาก็ ต้องการไม่แพ้เป็นอย่างน้อยต้องการแต้มเหมือนกัน แต่เดี๋ยวพอไปเจอทีมอื่นแมนยูก็จะเล่นอีกแบบหนึ่งเพราะว่าแมนยูจะได้บุกมากขึ้น พื้นที่ก็จะเปิด แต่เจอกับอาร์เซนอลพวกเขาค่อนข้างรัดกุมอะไรแบบอย่างที่เราได้เห็นนั่นแหละ นะครับดังนั้นในแง่ของทีม 2ทีมที่เป็นทีมใหญ่เจอกันแล้วผลเสมอ ผมก็คิดว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไร นะครับเป็นเกมที่ลุ้นกันสนุกแบบโอ้โหอาร์เซนอลจะเอาไม่ได้แมนยูก็จะเอา คือมันคือความสนุกของเกม แต่เพียงแค่ว่าอาร์เซนอลอาจจะผิดหวังที่เราควรจะทำอะไรได้มากกว่านี้ด้วยโอกาสในการที่เราจะ ยังคงเปิดยังมีช่องว่างกับการจะทำแต้มไล่ลิเวอร์พูลอยู่อะแต่พอมันไม่มีกองหน้าครับมันก็เลยแบบ เซ็งนะครับซึ่งจุดนี้บอร์ดบริหารผู้ตัดสินใจอยู่ข้างบนคุณก็ต้องยอมรับสภาพนะครับว่า ไม่รู้ว่าเขาจะตัดสินใจกันยังไงอะ ว่าแบบที่ถ้าซื้อมาก็อาจจะมี option ในการลงสนามแล้วก็เล่นในช่วงสุดท้ายอย่างสนุกหรือเปล่าแต่พอมันไม่มีมาก็ต้องยอมรับว่ามันก็ได้เท่านี้ นะครับแต่นักเตะเองก็คือก็ยังไม่ถอดใจครับก็ยังพยายามจะเล่นพยายามจะสู้อยู่แต่เพียงแค่ว่า โมเมนตัมมันไม่อยู่กับเราแล้วนะครับดังนั้นสิ่งที่อาร์เซนอลต้องทำต่อไปในอีก10 เกมที่เหลือคือประคับประคองตัวเองให้จบใน top 4 ซึ่งก็คงจะไม่ยากแล้วก็ไปโฟกัสในฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างที่เราคุยกันดีกว่าเพราะว่าอันนั้นมันก็จะเปิดถ้าเป็นการเปิดเกมแรกกันมันก็จะสนุก เนาะแล้วก็คงต้องเป็นกำลังใจให้กับแฟนบอลเพื่อนๆกันทุกๆคนนะครับว่าดูบอลก็ปีนี้ก็จะไม่สนุกเท่าไหร่จะไม่ลุ้นถึงเกมสุดท้ายนะครับก็แบ่งใจไปดูว่าใครจะจบ top 4 อะไรพวกนี้มากกว่าแล้วก็ไปลุ้นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วกัน นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวสิ่งที่ผมได้เห็นนะครับในเกมนี้ที่ถามว่ามันมีอะไรให้ดีก็มีนะมีจุดที่มันดีอยู่การสร้างสรรค์เกมการเคลื่อนที่อะไรที่แบบมันดีมากแต่เพียงแค่ว่าพอมันจบไม่ได้เสร็จปุ๊บโมเมนตัมเปลี่ยนเกมเราก็เลยหนักแล้วก็การเล่นของไรซ์ที่แบบ สำหรับผมอะผมอยากให้ไรซ์เป็น Man of the Match แต่เนื่องจากว่ารายาก็เด่นเหมือนกัน ดังนั้นมันก็เลย เป็นอีกแบบหนึ่งไปนะครับ ก็เซ็งเหมือนกันครับก็เซ็งเหมือนกันแต่ก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปแล้วก็ให้กำลังใจกันต่อไป นะครับโอเคเจอกันใหม่ในคลิปยาวต่อไปนะครับสวัสดีครับ